สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนักเรียนกลับมาเจอกับครูหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มาเรียนเรื่องการผันอักษรสูงกลางและต่ำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันก่อน ไตรยางศ์ที่หมายถึงสามนะคะ อักษรสามหมู่ได้แก่อักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำกันค่ะ อักษรสูงนะคะ มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ก็คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอถุง ทอสันฐาน ผอผึ้ง ฟอฝา สอศาลา สอเสือ สอฤาษี และหอหีบนะคะ เรามีเทคนิคการจำของอักษรสูงก็คือ ไข่ขวด ชิงถุงฐาน ผึ้งฝ่าสาร ฤาษีเสือหีบนั่นเองนะคะ จำไม่ขึ้นใจนะคะ ถ้าจำได้เชื่อคุณครูค่ะว่านักเรียนจะสามารถนำเรื่องนี้ไปใช้ได้ถึงในระดับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ อักษรกลาง อักษรกลางมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญค่ะ มีทั้งหมด เก้า ตัวก็คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ เราจำกันว่าไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองค่ะ อักษรต่ำค่ะ มีทั้งหมด อักษรต่ำมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวก็คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมุนโท ตอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอทง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า รอยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และหอนกฮูกนั่นเองนะคะซึ่งเราแบ่งอักษรกลุ่มนี้ออกเป็นสองกลุ่มย่อยก็จะมีอักษรต่ำเดี่ยวได้แก่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวต่อมาก็คืออักษรต่ำคู่ก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องไปจำนะ ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนเชื่อครูว่านักเรียนสามารถใช้เรื่องนี้ได้ตลอดชีวิตจริงๆ ถ้านักเรียนยังอยู่ในระบบของการศึกษานะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของคำเป็นคำตายนะคะ ในส่วนคำเป็นคำตายเนี่ย คุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนไปดูนะคะ เราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับอักษรควบและอักษรนำกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับคำเป็นคำตายกันบ้างนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับ ว่าคำเป็นคำตายเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน จำได้ไหมคะ ว่าครูให้การบ้านอะไรไป ครูให้กลับไปอ่านเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ใช่แล้วค่ะจอย ทุกคนได้กลับไปอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูมีคำถามเพื่อเป็นการทบทวนที่นักเรียนได้อ่านมากันนะคะ มีใครรู้บ้าง ว่าคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดคือคำอะไร มีใครตอบได้บ้างคะ คำเป็นค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์ แล้วนอกจากนี้มีใครรู้อีกบ้าง ว่าคุณสมบัติของคำเป็นมีอะไรบ้าง
เป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กมครับ
แต่เอคำเป็นมีตัวสะกดแค่นี้เหรอคะ ครูว่าน่าจะมีตัวสะกดมากกว่านี้นะคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย มีตัวสะกดในมาตรา แม่เกย และแม่เกิลค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาอีกด้วยนะคะ ครูคะ จอยสงสัยว่า ทำไมถึงต้องผสมคำด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา มีเสียงตัวสะกดในมาตรา แม่กลม แม่เกย และแม่โกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ รู้จักกับคำเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นพี่จะสรุปให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า แม่ ปู สีซอ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกิลครับ เช่นคำว่า เสียง เวียนเทียน คุณ และสุดท้ายยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ และเอา เพราะมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กม แม่เกย และแม่เกิล เช่นคำว่า ใจ คำ น้ำไหล เกาเหลาครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับคำตาย เรามาร่วมสนุกโดยการทำกิจกรรมกบแสนสนกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยครับ รู้จักกับคำเป็นกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำตายกันบ้างนะครับ
มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าลักษณะใด คือคำตาย คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ และไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ มีใครตอบครูได้อีกไหมคะ ว่าคำตายมีลักษณะอย่างไรอีก หนูค่ะ คำตายเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ เก่งมากค่ะทุกๆคน
พิมพ์กับจอยเก่งกันจังเลยนะครับ แล้วน้องๆแหละครับ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นพี่จะทบทวนเรื่องคำตายให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และไม่มีตัวสะกดครับ เช่นคำว่า ดุ โปะ กะทิ เฉอะแฉะ และเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบครับเช่นคำว่า ลูกนก มัด ภพชาติ อึดอัด ซุบซิบ ผักกาด เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่เรารู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เราไปดูคุณครูนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคกันบ้างนะครับ ครูครับ เราจะนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคได้ไหมครับ
ได้สิคะท็อป ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากคำเป็นกันก่อนดีไหมคะ ดีค่ะ เริ่มจากคำว่า เสียง มีใครช่วยครูนำคำนี้มาแต่งประโยคได้บ้างคะ หนูค่ะ คุณพ่อชอบนอนกรนเสียงดังค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาคือคำว่า เวียนเทียน หนูขอแต่งประโยคนี้ได้ไหมคะ ได้สิคะ แล้วจอยจะแต่งว่าอะไรล่ะ จอยจะแต่งว่า ชาวพุทธจะร่วมเวียนเทียนกันในวันเข้าพรรษาค่ะ คำต่อมา ครูอยากให้เป็นคำตาย จะใช้คำอะไรดีนะ
ผมช่วยคิดครับครู
ดีเลยค่ะท็อป ถ้าอย่างนั้นช่วยครูคิดคำเป็นมาสักสามคำสิคะ
ได้เลยครับ คำว่ากะทิ อึดอัด และผักกาดครับ
ถูกทั้งสามคำเลยค่ะท็อป เอาละค่ะ ท็อปช่วยครูคิดคำตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูขอแต่งคำว่ากะทิก่อนนะคะ ซึ่งครูจะแต่งว่า คุณยายชอบรับประทานมะม่วงกับข้าวเหนียวมูนที่ราดน้ำกะทิค่ะ ใครจะช่วยครูแต่งสองคำที่เหลือบ้างคะ พิมพ์ขอแต่งทั้งสองประโยคได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ พิมพ์ขอแต่งว่า ถ้าใส่เสื้อตัวเล็กเกินไป จะทำให้อึดอัด และหายใจไม่ออกค่ะ ส่วนอีกประโยคก็คือ คุณแม่ชอบกินขนมผักกาดค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์
ต่อมาค่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะ การผันวรรณยุกต์อย่างที่เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้ว อักษรสามหมู่ใช่ไหมคะ แล้วก็คำเป็นคำตายนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องในการผันวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูที่หนึ่งค่ะ การผันวรรณยุกต์ของอักษรกลาง อักษรกลางนะคะ เราแบ่งออกเป็นคำเป็นคำตายนะคะ อักษรกลางคำเป็นสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียง อย่าลืมนะ คำเป็นผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดทั้งห้าเสียงเลยนะคะ ทั้งเสียงเอกโทตรีและเสียงจัตวานั่นเองค่ะ อย่างตัวอย่างคำว่ากำค่ะ กำ กำ ก้ำ กำ กำ อีกครั้งนะคะ กำ กำ ก้ำ กำ กำ ต่อมาค่ะ อักษรกลางคำตาย อักษรกลางคำตายนะคะ ผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสี่เสียง แต่เสียงที่ครูใส่วงเล็บไว้นะคะ เป็นเสียงที่ผันได้นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่เอาคำพวกนี้มาใช้นะคะ ตัวอย่างคำค่ะ จาด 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 อีกครั้งค่ะ จาด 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 นะคะ สามคำนี้นะคะ อาจจะเห็นหรือว่ามีใช้บ้าง แต่คำที่เป็นเสียงของเสียงจัตวานะคะ ไม่มีใช้ในภาษาไทยนะคะ แต่เป็นเสียงที่สามารถผันไปได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรสูงค่ะ อักษรสูงแบ่งเป็นคำเป็นและคำตายนะคะ จำกันได้ใช่ไหม คำเป็นก็คือคำที่สะกดด้วยนมยวงและผสมด้วยสระเสียงยาว ต่อมาคำตายก็คือคำที่สะกดด้วยกบฏและเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะ อ่ะ อักษรสูงผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผันได้ว่า ขา ข้า ขา อีกครั้งนะคะ ขา ข้า ขา ครูจะให้นักเรียนจำคำนี้นะ คำว่าเสือ เสือ เสื้อ เสือ จำไว้ว่าอักษรสูงผันได้สามเสียง เอก โท และจัตวา มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา จำคำนี้ไว้ว่า เสือ เสื้อ เสือ ต่อมาค่ะ คำตายค่ะ ผันได้สองเสียงก็คือเสียงเอกและเสียงโทนะคะ ซึ่งอย่าลืมคำที่ครูวงเล็บไว้นะคะ ก็คือคำที่ผันได้แต่ไม่มีใช้ในภาษาไทยนะคะ เหมือนคำว่า คำว่าขาดค่ะ ขาด คาด ขาด คาด ขาด เราใช้คำว่าคาดเราไม่ได้ใช้นะคะ จำไว้ว่าอักษรสูงคำเป็นผันได้สามเสียง เอก โท และจัตวา อักษรสูงคำตายผันได้สองเสียง เสียงเอกและเสียงโท ซึ่งเสียงโทไม่มีใช้ในภาษาไทยนะคะ ต่อมาค่ะ อักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำคำเป็นและอักษรต่ำคำตายแบ่งออกเป็นเสียงสั้นและเสียงยาวด้วยนะคะสำหรับอักษรต่ำ อักษรต่ำผันได้สามเสียงค่ะคำเป็นนะคะ มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ผันได้ว่า ขา ค่า ขา ขา คา ค่า ขา ขออภัยนะคะ อักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ผันได้ว่า คา ค่า ขา คัน ขั้น ขัน ช้าง ช่าง ช้าง อ่านักเรียนสังเกตค่ะ อักษรต่ำนะคะ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนะคะ อย่าลืมนี่คือลักษณะพิเศษของอักษรต่ำ อักษรต่ำคำเป็นผันได้สามเสียง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ผันได้เสียงสามัญ โทและตรี รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีนะคะ จำคำว่าช้างเอาไว้ ซึ่งผันได้ช้าง ช่าง ช้างนั่นเองนะคะ ต่อมาคำตายเสียงสั้นนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงตรีค่ะ ผันได้ว่า ค่ะ คะ ขะ ค่ะ คะ ขะ นักเรียนนะคะ อย่าลืมคำที่ครูวงเล็บนะคะ เราผันไปได้ก็จริงแต่เราไม่มีใช้ในภาษาไทยนะคะ ต่อมาค่ะ คำตายเสียงยาวค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงโทค่ะ คำว่าแคบนะคะ แคบ แขบ แขบ อ่า คำนี้เราไม่ใช้ในภาษาไทยนะคะ แต่ก็ผันเสียงได้นะคะ นักเรียน อ่ะ คำตายเสียงสั้นนะคะ ก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสะกดด้วยมาตราที่เป็นกบฏ คำตายเสียงยาวก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว แต่สะกดด้วยมาตรากบฏนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนพอจะทำได้หรือเปล่า อย่าลืมนะเรื่องการผันวรรณยุกต์คำเป็นคำตายนะคะ มีส่วนระยาง ถ้าเราจำอักษรสามหมู่ได้ เราจำคำเป็นคำตายได้ และเราก็จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ การบ้านของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องคำเป็นคำตายในหน้าที่ สี่สิบห้า แล้วก็ฝึกคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดในหน้าที่ ห้าสิบหก ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ